ในเรื่องของอิสอัคส่วนตัวฟ้าได้ในเรื่องของการที่เขามีภรรยาคนเดียว ไม่ได้เหมือนพ่อที่มี3คน มันก็เลยไม่ได้เกิดปัญหาเยอะแบบทุกวันนี้ที่ส่งผลมาถึงเรา ถ้า อับราฮัมมีลูกคนเดียวมันคงไม่มีปัญหา หรือถ้าอับราฮัมมีเต็มที่2คนมันก็จะมีปัญหาแค่2ชนชาติแต่ตอนนี้มันกลายเป็นมีปัญหาไป8ชนชาติละ จนยามถึงทุกวันนี้ในเรื่องของดินแดนที่สู้รบกัน ในฉนวนกาซาในดินแดนตรงปาเลสไตน์เพราะอับราฮัมมีภรรยา3คน อิสอัคเขาเห็นความเชื่อเนี้ย แล้วอิสอัค แต่งงานกับเรเบคาตอนที่อิสอัคมีอายุ40ปีถามว่าเยอะนะ อิสอัคเขารอคอย เพื่อที่เขาจะได้ภรรยาตามพันธสัญญา แล้วเชื่อต่อให้พระคัมภีร์ไม่ได้เขียนแต่เชื่อว่า อิสอัคเขาเห็นปัญหาของพ่อเขา การที่มีภรรยาหลายคนแล้วเป็นยังไงในวรรคที่21เขาจึงได้อธิษฐาน เพื่อภรรยา เขารอเขาแต่งงานตอน40แล้วอธิษฐานที่ภรรยาของนางจะไม่เป็นหมัน อิสอัคก็เจอบททดสอบในเรื่องของความเชื่อเหมือนกัน อับราฮัมก็เจอแต่อับราฮัมไม่รอ อับราฮัมมีคนอื่นก่อน แต่อิสอัคเขารอและเขาเชื่อว่าถ้าพระเจ้าทำให้นางซารามี ลูกได้ตอน90พระเจ้าก็ทำให้นางเรเบคามีลูกได้เช่นเดียวกัน อิสอัคก็รอ พระคัมภีร์พูดถึงอิสอัคน้อยมากพูดอับราฮัมและแทบจะข้ามไปยาโคบเลยแต่จริงๆแล้วจะเห็นว่านักอธิษฐานจริงๆแล้วนั้นคืออิสอัคและอธิษฐานด้วยความเชื่อแล้วรอจากภรรยาคนเดียว อยากให้พี่น้องรอแบบนี้ไม่ว่าใครก็ตามที่มีปัญหาอยู่เรื่องอะไรโดยเฉพาะเรื่องของการเป็นหมัน ถ้าพระเจ้าทำให้นางซารามีลูกได้ทำให้นางเรเบคามีลูกได้พระเจ้าก็ทำให้หญิงหมันครรภ์แห้งนั้นมีลูกได้เช่นเดียวกันแต่เราอธิษฐานกันหรือยังเรารอหรือยัง หรือคำเทศของอาจารย์เอมที่บอกบางคนอธิษฐานแต่แบบไม่รออ่ะแล้วมันไม่ใช่ครั้งเดียวที่พระเจ้าตอบอ่ะ พระเจ้าอาจจะรอให้พี่น้องอธิษฐานครั้งที่100ก็ได้แต่ อธิษฐานไปเรื่อยๆจนครั้งที่99แล้วก็ล้มเลิกหรือเปล่า อธิษฐานจนกว่า คำอธิษฐานของเราจะสำเร็จหรือยัง อิสอัคเป็นตัวอย่างของการอธิษฐานและรอและไม่ทำก่อนพระเจ้าไม่ไปมีภรรยาคนอื่นก่อน นี่คือสิ่งที่เขาทำ